เสร็จสิ้นแล้วนาน้องแคทนะคะ ปีนี้
ต่อเลาะแตน
เกือบตาย เกือบตาย อุ้ย ไผมาหึ อุ้ย
พี่น้อง สวัสดีครับผม
อุ้ย ไผมานี่ฮะ
เดี๋ยวนี้
เอ้ย
กล้องเลยเงียบปาก
เสียงหายใจเพื่อ
ไปเบิ่งสิ
สบายดีลูก
โอ้ย
สวัสดี
โอ้ย
หายใจทางปาก หายใจทางปาก
เห็นกล้องแล้วแล่นหนีนี่ เอ้ย น้องมังกร แล้วแหละพี่น้องเอ้ย นาน้องแคทเนาะ ไปรับค่าจ้างก่อนเฮาก็ได้ รับค่าจ้างไปซื้อโซ่รถก่อน <laughs> โซ่รถดรีม เหนื่อยเอาการอยู่นะวันนี้ คือค่ำไวแท้เนาะ หากะ 5 โมงกว่านะ <coughs> จักลายอีหยังพี่น้อง อันนั้นลายเห็ดหรือลายป่าวะ
ลายฝนสิตก
ขออนุญาตถมเด้อ เป็นหวัดมา 2-3 วันแล้ว ลายหยังเด้ ผุ่นเต็มท้องฟ้าเลยพี่น้องเอ้ย ผุ่นเต็มท้องฟ้านะคะ กกกระเดาฟ้าผ่า โอ้ย จะแม่นฝีมือบ่ได้มาตรฐานเด้ เอาตีกันเลยข้างนอกไก่นะ
เอาข้างนอกกับข้างในสู้กันแล้ว
แล้วแต่มันโลด เหนื่อยเอาการอยู่นะคะวันนี้ เฮือนกับเถียงนาน้องแคทพี่น้องเอ้ย จกมาให้ไว กูสิตายแล้วนี่
มา 800 เด้อ
ตายเด้ บ่มีเงินเสียกันไผเด้ คันเขาอยู่บ้าน
เอามีสาวเอื้อย
เอาก้อนไอ้ดำอะ เอาก็เอา
ผมขอลากันนะครับ ผมได้แล้ว ผมจะไปหา
ไปทางใดก็ไป หาบค่าจ้างพี่น้องเอ้ย ให้พุ่นน่ะก่อน ได้ 240 ตีอีกตลอดมึง ค่าสปอนเซอร์กู เอามา
ค่าสปอนเซอร์ 15 บาท
20 บาท
สปอนเซอร์ 15 บาท
20
15 บาท
โอ้ย
โอ้ย อีดานามึงเอ้ย เออ อีหยังผัดเป็นอันนั้นหึ
ค่าสปอนเซอร์ 15 บาท
มันหาก่อน
หาก่อนพี่น้อง ค่าสปอนเซอร์มัน 15 บาท
สาธุ ขอบ่ให้มีเหรียญ 5 เด้อ
นี่สิค่ะ นี่ไง ค่าสปอนเซอร์ 15 บาท
อีแต่หนาว ขอบคุณหลายๆ ภาวนาบ่ให้มันมีเนาะ
เอาละเก็บสะสมไว้ข้างนอก
ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์ ก็สิเถียงอนามัยนะ มื้อเว็นยังบ่ได้กินน้ำอัดลม ว่ากระเพาะหนูขึ้น ยายหนูได้พิเศษอะ
15 บาท มันเถียงกินแต่มื้อเช้า เอา ฮะ อยู่นี่แหละ
นี่แหละ
เอามา 20 บาทนั่น
ฮะ
ไก่เตะกันนะใคร เออ กูลืมบอกมึงนะ ข้างคอกอะ
20 บาท
20 บาทเป็นหยังอีก
เอามา
อ๋อ มี 20 บาท
เอาไปให้อันบ่าวไป
มันไม่เกี่ยวจ้ะ เอาใหม่จ้ะ เกี่ยวนะ
ขายดิ
มึงเอาใหม่เด้อผู้ย่างเขาว่า
โซ่รถกูก็พอดีเบิดเลยอีน้องเอ้ย จักสิเบิดเท่าใดโซ่รถนี่ก็ได้
เฮานะ เฮาก็สิไปอัน
ใช้ชื่อก็ใช้ 10 บาท
เปลี่ยนใส่รถแล้วก็สิไปแปลงรถคันนั้น
ไปให้ลาวแล้ว
เอาให้แล้ว
จบแล้วเหรอ
30 บาท
มีพิเศษไหม
เอาให้เลยเด้ บักดำก็ได้
ยังนะ
ยายก็ให้
เออ เล่นไพ่ก็ได้อันนี้
เสีย 10 บาทเล่นไพ่
อีหยังเหรอ อีหยัง ฮะ บ่ เป็นหยังเกาะ คือดีใจแท้ ใคร เออ ใคร ใคร เออ ใคร
30 บาท
เออ นี่ก็ 20 บาท มันกี่กระ 10 พันละ
เอิ้นไผวะ
ยัง ยัง เฮ็ดหยัง
อีหยัง
ยัง
เออ เอามาโลด เอาตอนใหญ่ๆ เด้อ
ถ่ายกินข้าวตี้ แม่กำลังหนึ่ง ยังเมื่อ
สิมาอาบน้ำนะ สระผมกูคันหัวกูแฮง
ข้าวเมื่อยัง ขอบใจหลายๆ ละบ่าว
คันหัวสิมาอาบน้ำสระหัวก่อนอีน้องเอ้ย คันหัวอยู่หยิกๆ อยู่เดี๋ยวนี้นะ โอ้ย หมามึงเอ้ย โอ้ย ยัง ไผมาตักข้าวในไส
เจ้าสิย่างไปเอาเกี่ยวอีกแล้ว
ผัวผู้ใดอีกปะนี่
สิถามไปซื้อหยังไปเฮ็ดหยังอีก ก็สิว่า
กูขายแล้ว
บ่แล้ว
คนใดก็
เขาฝากเงิน
โอ้ บ่ได้ยินเด้ จักมันเว้าอีหยัง ไปเบิ่งแล้วก่อน เฮ็ดหยังก่อนนะ
ตักข้าวหน้าบ้าน
ไผ ผัวคนใด
ผัวแม่ ผัวแม่
บ่แม่นผัวหนูยายอันนั้นนะ บ่แม่นผัวหนูอันนั้นนะ
เจ๊หน้าแดง
ผัวอีอ้ายอันนั้นนั่น
บ่
เออ
เพิ่นว่า เฮ้ย อันอีแคทโทรหาเต็งเฮ็ดหยังจักแล้วว่ะ
ไปนอนโทร
ถามว่ามื้ออื่นแม่มึงว่างบ่ บ่
ดังไฟนึ่งข้าวพี่น้อง หากออกมาแต่บ้าน
โอ้ย เมือผัดเมือกับหลานพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง ย่างไปนึงกะเมื่อยแม่เมื่อยอุ้ม แล้วก็อุ้ม
บอกกันบอกขึ้นมาเลยนะ
อุ้มแล้วก็จะนอนก็ยั่วให้ย่าง
ย่างแล้วก็อุ้ม
เออ หามาก็ย่างอยู่ได้
บัดนำหนูมันคือแล่นก่อนหนูวะ คือตอนลงไปเก็บปลานะ ไปลงไปนำป้าปะ
เออ บัดมื้อเมือเอามาไปเท่าละมานะพัดย่าง
แล่นจนฮอด
มึงอย่าไปบาย
บ้านไกลๆนี่ก็ย่างฮอด
อุ้ม อันนี้นะ มวย
เงิน 220 ค่ะพี่น้อง ทำงานนะคะ 6 ชั่วโมงนะคะ
มวยแฮง
ได้มาอีก 15 บาท ที่ไปซื้อสปอนเซอร์กิน
ใบหวานเหลนเต้นเทียง
ไปเถียงอันนั้นมัน
บ่แม่นเนาะกิน
ให้มันเอามา 20 บาท 20 บาท มันบ่เอามา แต่นะเอามา 15 บาทก็ 15 บาท
เออ บ่แม่นน้องโตเอาล่ะติ เอ้ย หามันเอาอยู่ได้ มันเมื่อผัดบ่มีแนวกิน
เมือก่อนพี่น้องเอ้ย สิมาอาบน้ำสระผมก่อน คันหัวอยู่
หิวก็หาก็ลงมากินติ แต่มันย่างในตู้เย็นน่ะ ข้าวก็ย่างอยู่
เอาหวานน่ะตอดมากินหวานน่ะตอด
โอ้ ปานนั้นเขาให้กูสะเตะหวาน
หวานอีหยังมาแต่มื้อวานนี่นะ
เอ็งก็สิสะแตกดอก
เอา เอา เถียงกันอยู่นี่แหละ บ่ต้องสะแตกซะ เออ
หวานสะแตกดีๆเด้อ หวานน่ะ
เอา หาแนวกิน
ใส่ถ้วยลงมาสดนะ จะคำ
เออ แต่แซ่บอยู่ได้หวานนะ
โอ้
เออ เอามา โอ้ย นี่แหละแนวกินแนวแซ่บนะ เอาลงมาทอนหวานนะ ถ้ากินหวานอยู่นี่ เอา
เอ้า
นี่พี่น้อง ล่าสุดเกิดหยังขึ้นเหรอ เบิ่งก่อน
โตและสุดป่า
มึงสิฆ่าไผ
โย เอาเกี่ยวไปซักอยู่โปกโปกอยู่เกี่ยว
มือบ่ว่างเด้อ มือสองเบื้องเด้อ
โอ้
ไปเอาใน ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
ยิ้มใช้ยิ้มเมื่อ ฮะ ยิ้มเมื่อ
เมือกับไอ้ดำแล้ว
เอาเฮ้ย ติ๊บข้าวนี่
ล่าสุดค่ะ มันสิฆ่าลูกเขาอีหลี
เด้อปะตอด
พู้น ย่างลงท่งลงดงเลยพี่น้องเอ้ย นี่กินหวานนี่จักคำสองคำ
มาสดนะแม่ปะเอื้อย
กินแล้วสิลงมา
เกี่ยวแม่ฮะกะซื้อไปผัดเอาไปสะพันไม้อยู่โปะโปะ
บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ป้าเอื้อย ที่มาปล่อยมาด่า
ขายตะกร้อมึงมาเลย ขายตะกร้อเอานี่
แม่นของอ้ายบ่ ของเฮาอยู่เทิง
บะ
ของบ่าวเฮ็ดแต่ว่าแม่จะแงะ
เออ เห็นถือมามื้อเช้านี้ว่าให้กูถือมื้อเช้า เออ
เมือโลด
เอาแล้วซะนี่ ไม่ กูปล่อยกูด่า จักลูกไผ
ไม่ เดี๋ยวน่ะถือตีเมือน่ะ เอา นี่แหละตีกะ บ่ได้เอาไม้ใหญ่ดอก เอาแต่ออกนี่แหละ
เมืออะไรพี่น้องเอ้ย หาอะไรแบกเขาข้อห้ามน้ำสระผม บรรยากาศยามแลงจะมันงามเด้ งามบรรยากาศยามแลงเด้ คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่เด้ มื้ออื่นลงนาเจ้าของพี่น้องเอ้ย ลงนาบ้านสีเขียวมื้ออื่นนี่ บรรยากาศยามแลงจะแม่นดีคักเนาะ พี่น้อง ตะเว็นตกยามแลงเหลืองอร่ามงามอีหลีได้ผู้ สีงามแบบสีแบบ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอานะ คันแม่นเฮาอยู่เทิงเฮือนสิเห็นคัก มันบังป่า เบิ่งกว่านะ ตะเว็นกำลังตกดิน สิมาซื้อสปอนเซอร์กินก่อน เที่ยงเอานำอีน้อง <laughs> เที่ยงเอานำมัน บรรยากาศดีอีหลีได้ บรรยากาศยามแลง ตะเว็นกำลังตกดิน ข้าวเฮาก็เริ่มสิพอเกี่ยวแล้วได้ ข้าวเจ้านี่ บรรยากาศจะแม่นดีอีหลีเด้อพี่น้อง บรรยากาศนี่ หัวไฮ่ปลายนาเฮาก็จะสิแหละ หาใช้ได้บรรยากาศดีๆ แนวนี้นะ สูดบรรยากาศได้เต็มปอดพี่น้องเอ้ย ข้าวก็งามๆ ได้ข้าวเจ้าปีนี้ เอ้า งัวกินหรือควายกินอันนี้หึ เบิดไปหลายเติบเลยนี่ งัวบ่ ผู้ อย่าบอกว่าเป็นแบ้ งัวบ่ มีแต่ฮอยกัดของฮวก สวนริมน้ำ สวนครัว แบ้บ่กัดคอฮวกนี่นะ หึ เสร็จสิ้นแล้วค่ะ เกี่ยวข้าวน้องแคทเนาะ มื้ออื่นซ้ำเช้าแล้ว เหลือแต่คนบัดนี้ ยังนาเฮาพี่น้องเอ้ย นาเฮากะเหลือประมาณ 10 กว่าไฮ่นี่แหละอยู่ลุ่มนะ แล้วก็นาน้องมังกรอีก 10 กว่าไฮ่เนาะ กะนาน้องมังกรกะสิแล้ว คันเกี่ยวกะมื้อสองมื้อพู้นแหละ สู้ๆ อีเอื้อย สู้ๆ อีอ้ายนะไปเกี่ยวข้าวเขามื้อนี้ จักมันสิกลับมาหรือบ่ยังบ่ฮู้ โอ๊ย รอเบิ่งเนาะ คันมันกลับมาก็กลับมา คันบ่กลับมาก็แล้วแต่มัน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คลิปหน้าพ้อกันพี่น้องเอ้ย เก็บบรรยากาศยามแลงไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ งามอีหลีได๋ งามงาม ชมบรรยากาศยามแลง ได้ผัวเฒ่า เฒ่ากะอย่ามัน คันมันเลี้ยงเฮาได้ <laughs>